ทุกคนค่ะมินขอใช้ช่องทางตรงนี้ประชาสัมพันธ์นะคะ ข่าวดีสำหรับคนเชียงใหม่ค่ะ ที่อยากหารายได้เพิ่มหรืออยากมีธุรกิจเพิ่มอีกทางหนึ่งนะคะ เป็นแฟรนไชส์ออนไลน์ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนออนไลน์นะคะ หรือว่าจะทำแบบออฟไลน์ก็ได้นะคะ เราจะมีให้ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็เป็นโปรแกรมสินค้าต่างๆ โอกาสทางธุรกิจต่างๆนะคะ เข้าฟังฟรีนะคะ วันที่ สิบห้า นี้นะคะ เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามครึ่งนะคะ ก็จะมีบริษัทนะคะมาจัดให้ข้อมูลต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่อยากอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ อยากมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะคะ อยากมีแบบว่าเขาเรียกว่ากระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะ เชียงใหม่หรือภาคเหนือก็ได้นะคะ เดินทางมาแล้วก็สามารถลงทะเบียนนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเนี่ยผ่านลิงก์ที่มินคลิกหน้าไบโอได้เลยนะคะ ติดต่อมาเลยมินจะเป็นคนพูดคุยแล้วก็บอกรายละเอียดเองนะคะ บอกก่อนเลยนะว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ล้ำสุดๆนะคะ จ่ายเงินตรงเวลาสุดๆเลยนะคะ ใครที่มองหาโอกาสอยู่ หรือว่ามีเพื่อนที่มองหาโอกาสอยู่ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ แล้วก็เจอกันวันงานวันที่ สิบห้า ค่ะ